คุณเคยไหมครับ ที่อยากจะพูดอะไรบางอย่างออกมา ทั้งที่รู้ว่ามันอาจไม่มีประโยชน์อะไรเลยด้วยซ้ำไม่มีข้อสรุป ไม่มีใครช่วยได้ ไม่มีอะไรเปลี่ยนไป ก็แค่อยากจะระบาย ให้ใครสักคนหนึ่งรับฟัง โดยที่ไม่ต้องให้คำแนะนำไม่ต้องช่วยหาทางออก แค่ฟังเฉยๆ โดยที่ไม่ตัดสิน สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่าน ขอบคุณที่กดเข้ามาฟังพอดแคสต์นี้นะครับ ที่นี่คือ Story and Key และนี่ก็คืออีกหนึ่งตอนจากซีรีส์ Story ที่อยากเล่า ที่จะพาคุณพักใจไปสักครู่ ทบทวนความรู้สึกง่ายๆ ที่หลายคนเคยมองข้าม ผมเชื่อว่าเราทุกคนล้วนต้องมีช่วงเวลาที่อยากบ่น บางคนบ่นในใจ บางคนบ่นออกมาเบาๆ เวลาขับรถคนเดียว บางคนบ่นผ่านโซเชียลเน็ตเวิร์ก แต่ก็ไม่ได้กดเผยแพร่ แต่สิ่งหนึ่งที่มีเหมือนกันก็คือ ความรู้สึกที่ว่าไม่มีใครฟังเราเลย ลองคิดดูสิครับว่า เราต่างเติบโตมาในโลกที่การแสดงออกมักต้องมีจุดหมาย ต้องมีสาระ ต้องมีข้อคิด ต้องจบให้ได้ ต้องมีประโยชน์ แต่บางทีการออกมาพูดเฉยๆ ก็อาจจะจำเป็นกับใจของเราเหมือนกัน เวลาที่มีคนพูดกับเราว่า เอาน่ะ อย่าไปคิดมาก บ่นไปก็ไม่มีอะไรดีขึ้น หรืออย่างแย่ที่สุดก็คือ ทำไมไม่โตสักที มันไม่ได้ทำให้เรารู้สึกดีขึ้นเลย ถูกต้องไหมครับ มันก็แค่ตอกย้ำให้เรารู้ว่า เราควรเงียบ แบบนั้นแหละดีแล้ว ผมเคยเห็นเพื่อนคนหนึ่งโพสต์ข้อความยาวมาก เขาเล่าว่าเขาท้อแค่ไหน เจออะไรมาบ้าง จากทั้งในที่ทำงาน ในบ้าน แล้วก็ภายในใจของเขาเอง เชื่อไหมครับว่า ไม่มีใครเม้น หรือแม้แต่จะกดอีโมจิอะไรที่โพสต์นั้นเลย โพสต์นั้นช่างดูว่างเปล่า มีเพียงเพื่อนเก่าคนหนึ่งที่โทรมาบอกว่า แกเป็นไงบ้าง เราอ่านโพสต์ของแกจบแล้วนะ เราไม่รู้จะช่วยแกยังไงเหมือนกัน แต่ถ้าแกมีเรื่องอะไรอึดอัดใจ อยากระบาย หรืออยากบ่นอะไร เรายินดีรับฟังเสมอนะ ถ้ามันช่วยให้แกผ่อนคลายและดีขึ้นได้ หลังจากนั้นผ่านไปไม่นาน เมื่อใจของเขาเข้มแข็งขึ้น เขาได้ย้ายที่ทำงาน ย้ายมาสังคมใหม่ และเชื่อว่าโลกใบนี้ ยังมีสิ่งสวยงามหลงเหลืออยู่ เขาจึงได้เปิดใจเล่าให้ผมและเพื่อนๆฟังทีหลังว่า วันนั้นหลังจากที่ได้โทรคุยจนจบ เขานั่งร้องไห้อยู่คนเดียว เพราะมันคือครั้งแรกที่มีคน ฟังเขาจริงๆ อาจมีใครบางคน ที่ชอบเล่าอะไรซ้ำๆ อาจจะดูเหมือนน่ารำคาญ อาจจะดูวกไปวนมา แต่ถ้าวันหนึ่งคุณคือคนสุดท้ายที่เขากล้าที่จะเล่าให้ฟัง โปรดอย่าทำให้เขารู้สึกว่าเขาไม่มีใครอีกเลยนะครับ บางครั้งเราอยากให้คนอื่นฟัง แต่ลึกๆเราอาจไม่ได้ฟังเสียงหัวใจของตัวเองมานานแล้วก็ได้ เวลาที่เรารู้สึกแย่ เรามักจะรีบหาข้อแก้ตัว รีบหลอกความรู้สึกว่าไม่เป็นไร รีบหาคำอธิบายว่าเราต้องเข้มแข็ง แต่หัวใจ มันไม่ได้ต้องการเหตุผลครับ มันแค่ต้องการการยอมรับ สุดท้ายนี้ ถ้าคุณกำลังฟังคลิปนี้อยู่ และภายในใจของคุณมันกำลังเหนื่อย กำลังล้า ขอให้คุณรู้ไว้ว่า คุณมีสิทธิ์จะรู้สึกแบบนั้นครับ คุณไม่จำเป็นต้องเก่งเสมอ ไม่จำเป็นต้องเข้มแข็งตลอดเวลา และไม่จำเป็นต้องห้ามบ่นหรือห้ามอ่อนแอ เพราะเราเป็นเพียงมนุษย์ มนุษย์ธรรมดาคนหนึ่ง ที่ขอแค่ใครสักคนยอมรับฟังจริงๆ หากวันนี้ ยังไม่มีใครยอมฟังคุณ ผมอยากให้คุณรู้ไว้ว่า อย่างน้อย ก็ยังมีเสียงหนึ่ง ที่อยู่กับคุณตรงนี้ ขอบคุณที่ยังอยู่ ขอบคุณที่ยังฟัง ขอบคุณที่ยังเชื่อว่า ความรู้สึกของคุณ มีความหมาย แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า ขอให้วันนี้เป็นวันที่ทุกอย่างราบรื่น ขอให้คืนนี้ใจคุณสงบ และขอให้พรุ่งนี้ อ่อนโยนกับตัวเองอีกนิดนะครับ ก่อนจากกันวันนี้ ผมขอย้ำอีกรอบว่าช่องนี้ คนพากย์เป็นคนจริงๆที่พูดผ่านไมค์ สิ่งที่ได้ยินก็เป็นเสียงของคนจริงๆ ไม่ใช่เสียงจาก AI เพื่อเป็นกำลังใจ ผมอยากจะขอให้ช่วยกันกดถูกใจ กดติดตาม แสดงความคิดเห็น หรือแชร์ ให้ผมได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ